สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันกับ Speed Drifter ครับผม ก็วันนี้จะมาลงแรงกันครับ เดี๋ยวขอเวลา match สักครู่ครับ matching กันไปเจอออนไลน์กันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ได้แล้วครับ ก็เจอที่สนาม 22320 Advanture Island ครับผม สนามนี้ก็ <coughs> ไม่ค่อยได้เล่นครับผม สนามนี้เป็นสนาม เพิ่งจะเจอ ครั้งสองครั้งผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ใช้ รถคู่ใจครับผม คันนี้ ที่ได้มาครับผม Moonlight ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าจะติด1ใน3ไหม ไปครับ เริ่มแล้วครับ ไปแล้วครับ สตาร์ทดีครับ perfect ไปแล้วปืด นั่นโดนเสียบแล้วครับ ไป โอ้ยเหิน กดเทอร์โบยาวครับ ปืดไปครับ นำที่1ครับตอนนี้ ไม่รู้นำได้ตลอดไหมอ้าวโดนสวนแล้วครับ ไป โอ้ยสวนนั่นโดนเสียบมีมอเตอร์ไซค์มาด้วยครับบิ๊กไบค์ ไปครับ ตอนนี้ตกลงมาที่4ครับ ต้องหนีให้ห่างครับผมตอนนี้ไปครับ ปืด ปืดไปครับ จะตามกันไป ขึ้นสลับกันอยู่ตรงนี้ครับ ที่3ที่4ครับผม ทางตรงก็ขอเสียบปืด ไปครับ ปัดปืด ดิฟปืด นายโตทำงานกดปืดไปเทอร์โบ ไปครับ ตอนนี้อยู่ที่3ครับผม ยังตามที่2อยู่ครับ ตามไปเรื่อยๆครับผม รอพลาด เราคอยเสียบไปครับ เข้าโค้งไป ปืด นั่นครับ สลับกันขึ้นลงครับตอนนี้ ดูดีครับ ไป เข้ารอบ2แล้วครับ เทอร์โบยาวๆ ทางตรงก็จะดูดตูดได้ทางโค้งนี่ปัดตลอดเลย ไปครับ ปืดทางตามที่2อยู่ครับ ที่4ก็ตามไม่อยู่ห่างๆครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่3อยู่ครับ ไป ที่2เริ่มห่างแล้วเนี่ยมาชน เอ้าชนบ่อยเหลือเกิน <coughs> ไปครับ เข้าโค้งดิฟปืดไป เข้าโค้งปืดมาอีกละโค้งนี้ประจำเลย นั่นสะบัดตลอด ปืดไป ดูแผนที่หาไม่เจอแล้วที่2มาเจอแล้ว เห็นก้นไลๆครับผม ไปจะทันไหม ขอที่2ได้ไหมไป นั่นสกิดอีกละติดนิดช้าเลย โค้งไปปื้อทางตรงครับ ทางตรงก็พอเห็นก้นๆอยู่ ปื้อไปเวลามาแล้วทันไหมนี่ ไป กด4 3ตึ้งชนอีกแล้วอ้าว โอ้ยเกือบแล้วครับผมดี Turbo กดเข้าไปพันพอดี ก็2นาที28ครับ เวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ยืนโพเดียมได้ครับ นะครับ ก็ถือว่า โอเคใช้ได้ครับเก็บแต้มกันไป268ครับเป็น ECU Point ครับ2นาที28ดิฟไป40ครับผม ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบครับผม อย่าลืมเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ